คุณสมานที่ คุณบัวกำลังถือและอ่านอยู่นี่นะฮะ คนนี้นี่ผมดูแล้วผมแสดงว่าคุณบัวนี่ตาถึงจริงๆเลย ผมดูแล้วบุคลิกดีโดยเฉพาะดูเรื่องราวของอายุนะฮะ30ต้นๆเนี่ย โอ้โหมันใช่อายุช่วงผู้ชาย30ต้นๆนี่มันใช่
ใช่แล้วค่ะ แล้วนี่นะคะดูจากประวัติการทำงานนะคะ อายุแค่นี้แต่ประสบการณ์เนี่ยเยอะมากๆ มีความรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยจะต้องไปไกลมากๆเลยค่ะ แล้วก็นะดูเป็นผู้ชายที่แบบแสนอบอุ่นด้วย <laughs> นะแทนเนอะ
ใช่
เป็นผู้ใหญ่ก็ดี จะได้ไม่งองแงงเหมือนเด็กๆเนอะ ลุง คุณลุง
อ๋อ
คุณลุงมาทำอะไรอะคะ
มาหาแฟน
มาหาแฟน อ๋อ มาหาพี่พิมพ์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวบัวไปตามให้นะคะ คุณลุงรออยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ บัวผมมาหาผู้หญิงชื่อบัว
มาหาผู้หญิงชื่อบัว ก็มาหาหนูสิคะ แล้วคุณลุงมาหาทำไมอะคะ
ก็มีคนเขาบอกให้ผมมาหาคุณบัว เขาว่าเป็นบริษัทจัดสร้างสุขหาคู่อะไรนี่แหละ
อย่าบอกนะคะว่าคุณลุงชื่อคุณสมาน แล้วทำไมในใบสมัครคุณลุงใช้รูปลูกอะคะ
ไม่ใช่รูปของลูกผม ผมยังไม่แต่งงานผมไม่มีลูกนั่นน่ะเป็นรูปผมเอง
คุณลุงคะ มันกี่ปีที่แล้วอะคะ
ประมาณสัก30 ปีเห็นจะได้
30 ปี
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้ตรวจเช็คอายุให้ดีก่อนนะคะ
คือจริงๆความผิดตกที่ผมเองอะครับ ตอนแรกผมโทรไปเนี่ยผมนึกว่าเขารับสายแต่ปรากฏว่าไม่ใช่มันเป็น ลุงเขา
<laughs> แต่คนต่อไปนี่นะคะ ชัวร์แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คนนี้ค่ะ ชื่
ชื่ออะไรอะ
อสุ
เอ้า ไม่เชยเอ้าสุอาจจะนามสกุลสุอัชเชอร์หรือว่าสุบีเบอร์ก็ได้โธ่คิดว่าคนนี้เราโทรเช็คอายุเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณบัวไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยได้โทรไปที่แลบแล้วค่ะ แล้วก็ได้ยืนยันจากแลบว่ารูปใบนี้เนี่ยเป็นรูปที่เพิ่งปริ้นออกมา เพราะฉะนั้นคือรูปปัจจุบันค่ะไม่แก่แน่นอนค่ะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะแล้วเรื่องอีกเรื่องนะประวัติของเขานะเรื่องของการศึกษาสกุลชาติหน้าตาทางสังคมเนี่ย perfect
<laughs> อือฮึ
perfect เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแบบพูดง่ายๆว่าในโลกนี้หาผู้ชายแบบนี้ยากนะอย่างดีๆเนี่ยมีเมียแล้วจบแต่อันเนี้ยหายากแบบเนี้ย
เนี่ยแหละค่ะ บัวก็เลยอยากจะเจอ
สวัสดีครับ คุณบัวใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะบัวค่ะ
ผมสุครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ขอผมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผม หม่อมราชวงศ์ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์พันเอกนายแพทย์สุรเทพเทพจิตเสนครับผม
ฮะ
ฟังไม่ได้ศัพท์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะ พูดใหม่นะครับผมหม่อมราชวงศ์
ไม่เป็นไรค่ะ
เรียกผมสั้นๆว่าสุขก็ได้นะครับ
คุณสุคะ ทำไม ชื่อในบัตรประชาชนของคุณสุ แค่สั้นแค่นิดเดียวเองอะคะ
คือผมต้องการจะปิดบังฐานะที่แท้จริงเอาไว้นะครับ กว่าผมจะออกมาจากบ้านได้นะครับ ต้องปลอมตัวแทบแย่เลยนะครับเนี่ย
อย่าบอกนะคะว่าคุณสุใส่หน้ากากอยู่อะค่ะ
ไม่ครับ ผมเปลี่ยนเป็นตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าคุณบัวอยากจะเห็นผมตอนเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ ผมปลอมตัวเก่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปปลอมครับเผื่อออกไปข้างนอกจะได้เห็นผมนะครับ
อ๋อไม่ คุณสุคะ คุณสุคะคุณสุคะ
ได้จำกันได้
คุณสุคะ
ครับ ไม่อยากเห็นผมปลอมตัวใช่ไหมครับ
นั่งดีกว่าไหม ไม่เป็นไรค่ะนั่งดีกว่านะคะมีน้ำดื่มให้ดื่มด้วยค่ะน้ำเย็นๆเผื่อได้ใจแจ่มใสขึ้นนะคะคุณสุนั่งเถอะค่ะ
คุณบัวนี่ใจดีมากเลย
<laughs> ทานน้ำดีกว่าค่ะ ทำไมอะคะ
น้ำเนี่ยมันมียาพิษครับ
มันมียาพิษเหรอคะ ไม่มี
คุณบัวครับคุณต้องระวังตัวด้วยนะครับ
ทำไมอะคะ
พักนี้ไอ้พวกขบวนการลอบปองร้ายผมชักจะกำเริบขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับวันก่อนก็ยังไปลอบยิงผมเลยนะครับ
ขบวนการปองร้าย คุณคะ ขบวนการอะไรของคุณเนี่ยเขาจะไปรอบทำร้ายครอบครัวของคุณตระกูลของคุณเหรอคะ
คือว่าเรื่องมันเกิดมาตั้งแต่ท่านเจ้าพระคุณคุณหลวงได้ยกทัพออกไปมีไพร่พลตั้ง300,000 กว่าคนนะครับและตีตาทัพเข้าไปเพื่อที่จะ
คุณสุคะคุณสุ คุณสุคะ พอเถอะค่ะ
เราขอโทษจริงๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คือจริงๆแล้วเราสแกนแล้วเราก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่เราลืมตรวจสอบไป อีกด้านหนึ่งอะครับ
เรื่องจิตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณบัวครับเรามาดูคนต่อไปเลยดีกว่ามั้งนะ
ใช่เรายังมีคน
คนต่อไปจะเหมือนคนนี้หรือเปล่าคะ
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะคนนี้เนี่ยรับรองค่ะเราได้ดูใบแพทย์เขาแล้วนะคะเขาปกติทางจิตรับรองค่ะนะคะ
อืม ใช่ใช่ครับอันนี้ผม CEO บริษัทสร้างสุขผมมั่นใจเลยนะครับว่าอีกคนเนี่ยจะไม่เหมือนไอ้เจ้าสองคนแรกนี้แน่นอนนะครับสองคนแรกนี้คือว่าเราก็โอเคแล้วก็เป็นถาดออกถาดออกถาดออกอันนี้ถาดเข้าโอเค
ช่างมันเถอะ อ่าถูกถูกถูกอ่า
ถาดเข้าเหลือคนนี้ก็
โอเค
โอเคอะฮะ
โอเคอ่ะ
ก็
อ่าฮะ
ได้ฮะเดี๋ยวลองพิจารณาดู
กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิด